รวมช็อตเด็ดจากเกมเปส อี พี ห้าสิบ จังหวะแรกบูโน่เตะมุมเข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้ บูโน่เฟรนเดสนะครับผมกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมโอ้โหนี่เตะมุมโกปัดเข้าประตูตัวเองไปครับ จังหวะต่อมาออกมาทางขวาตอกส้นคือโรเบิร์นมาลัสฟอร์ดได้ยิงดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูนี้โอ้โหยังใช้มือเซฟไปได้ครับผม ติดลำตัว ออกขวามาเมสซี่ซัดก็ติดอีกครับโอ้โหจังหวะนี้ เป็นจังหวะเซฟแบบเวอร์ๆนะครับผมโอ้โหจ่อๆฮะ จังหวะต่อมาเซฟอีกแล้วผมจังหวะนี้ยังไง ข้ามมาซัดชนเสาโอ้โหนี่ปฏิกิริยาผมปัดบอลออกข้างหลังไม่ได้ อิมโมบิเล่อ้าวยิงฉลับแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับโอ้โห จังหวะต่อมาเซกิโอโอลิเวร่าซัดครึ่งสนามโอ้โห ลูกนี้นาทีร้อยยี่สิบบวกสองครับผมดูยิงก้าวเดียวครับแล้วน้ำหนักทิศทางพอดีครับโอ้โหย้อยข้ามหัวโกลเข้าประตูไปเลย จังหวะต่อมาบอลเข้าทางลาคิติเท้าขวานี่ผมอีวานลาคิติส เอมิลฟอสเบิร์กครับปั่นลูกนี้โอ้โห ข้ามกำแพงแล้วบอลก็ตรงตะข่ายผมนี่ประตูไม่ต้องพุ่งครับ จังหวะต่อมาซัดไปอ้าวแวรติยิงไปฉลับลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ มาโก้แวรติเท้าขวาลูกนี้ซัดโอ้โหติดฉลับเข้าเสาแรกไปครับประตูทิ้งตัวเสาสองแล้ว ดับเบิลทัชเข้าซ้ายแล้วคาริคารี่ครับผมโอ้โห จังหวะต่อมายังไงครับบอลคุกคิกคุกคิกบอลลอยแล้วบูโน่ฟาดเลยโอ้โห บูโน่เฟรนเดสอีกแล้วครับ นี่ตอนเอ่อต้นคลิปนี้ก็ เอ่อเตะมุมเข้าไปแล้วนะครับผมนี่เจนอากาศอีกนะนี่สวยงามครับคาคณะคำยกครับผมอือหือประตูไม่ต้องพุ่งครับ จังหวะต่อมาออกขวาไปอิบราฮิมโทมิว่ายิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้เอ้า เอ๊ะประตูเหมือนจะปัดพลาดครับลูกนี้โอ้โหไปปัดเข้าเสาสองเฉยเลย จังหวะต่อมาพาทริกชิกติดหนีเครื่องหนีมาแล้วยิงด้วยเท้าขวาโอ้โห เสียบใต้คานแล้วลูกนี้พาทริกชิกครับ ดูว่ายิงลูกนี้เท้าขวาครับแล้ว โอ้โหสวยงามครับลูกนี้จังหวะต่อมาโอเดกาดเอาเลี้ยงหนีมามีพื้นที่มีเวลาโล่งๆยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้เสียบเสาเข้าประตูไปฮะ มาตินโอเดกาดครับผมกองกลางของอาร์เซนอลนะครับผม นี่ครับเท้าซ้ายลูกนี้บอลพุ่งเสียบเสาเลยครับโอ้โห เปิดเข้ามาท้ายเกมแล้วดาวิดลาย่าโอ้โหเติมขึ้นมาโหม่งครับ แม่ประตูขึ้นมาโหม่งท้ายเกมครับจังหวะต่อมา ไหลเข้าในแล้วเปริสิตหนีเปริสิตหนีมาแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้โห สวยจัดครับลูกนี้ดูครับ มีกระโดดแต่หนีมาผมแล้วติดเครื่องมายิงด้วยเท้าซ้ายครับลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ จังหวะต่อมาเปิดไปตรงกลางจากเตะมุมเบนไว้ปั่นด้วยเท้าขวาโค้งโค้งบอลชิดเสาเข้าไปครับ เปิดเข้าไปแล้วโขกเคี้ยวมาเข้าทางชูอาเมนี่เต็มข้อครับลูกนี้ ยิงเข้าอย่างนี้สะใจครับยิงตู้มเดียวหายเลย จังหวะต่อมาจากด้านข้างอีกแล้วเดมเบเล่เดมเบเล่ยังไงเดมเบเล่ไหลย้อนกระโดดหลบเข้าทางชูอาเมนี่ซัดตู้มหาอีกแล้วครับโอ้โห แมตช์เดียวกันแท้ๆครับประตูพลาดแบบเดิมเลย จังหวะต่อมาไหลเข้าไปแล้วออกมาตรงกลางแล้วตักมาที่เอ็มบิโมพักอกแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้วอลเล่ครับโหเสียบเสาเลยครับผม ไบรอันเอ็มบิโมปีกขวาจากเบรนท์ฟอร์ดครับผม จังหวะต่อมากาเซโดยังไงกาเซโดโชว์มาได้กาเซโด แล้วยิงด้วยเท้าซ้ายเลยจังหวะนี้โอ้โห ระยะนี้เกือบครึ่งสนามครับค่อนข้างไกลแล้วโอ้โหนาทีหกสิบเจ็ดครับผมจังหวะต่อมากาเซโดอีกแล้วครับได้ที่ตรงกลางจากสมิธโรเบิร์ตไปกาเซโดเลี้ยงหนีแล้วยิงด้วยเท้าขวาโอ้โหบอลพุ่งครับตรงนี้ จังหวะต่อมาเดมเบเล่ปั่นโค้งโค้งไม่เหลือ อุสมานเดมเบเล่ครับผม นี่ปีกตัวใหม่ปารีสนะครับผมโหโอซิเมน อ้อมหลบกองหลังมาแล้วปั่นด้วยเท้าขวาโค้งโค้งโหลูกนี้ครับดึงหลบกองหลังแบบหมุนไปเลยครับผมจังหวะต่อมา ย้อนไปที่มาร์ติเนลลี่หนีมาหนึ่งแล้ว double touch หลบสองหลบสามแล้ว ชิปให้เดียยาบี้โคโอ้โหมุซาเดียบี้ครับผมจังหวะต่อมาเดยองแตะเข้าขวาแล้วซัดเช็ดเสาไม่เหลือตรงนี้ ลุกเดยองครับผม ดูจากมุมหลังประตูบ้างครับ เลี้ยงมาหลุดเดี่ยวผมดึงหลบเข้าขวาซัดเช็ดเสาแล้วลูกนี้คมจริงฮะ จังหวะต่อมาเป็นเปโดเนโต้ผม สับเกี่ยวเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงเสียบเสาแล้วลูกนี้นาทีสามสิบสี่ครับผม จังหวะต่อมาเมสซี่ double touch แล้วปั่นด้วยเท้าซ้ายโค้งโค้งบอลข้ามหัวโกเข้าไปฮะจังหวะต่อมาเป็นฟรีคิกจากฮาคานเฮาคาโนกูดีกองกลางอินเตอร์มิลานนะผม คมกิบจ่ายไม่ดีจังหวะนี้ซาก้าแตะเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งโค้งหูเสียบเสาครับตรงนี้ ดูครับจากจังหวะเตะออกไปไม่ดีครับเข้าเท้าซาก้าครับผมแล้ว แตะเข้าเท้าซ้ายปั่นโค้งโค้งนี้บอลเสียบเสาเข้าประตูไปครับจังหวะต่อมาจากโทนี่โค้ดย้อนแล้วคาเซมิโร่โอ้โหลูกนี้ต้องยอมนะครับบอลพุ่งแรงทิศทางดีครับน้ำหนักได้ อย่างสวยครับเนียบจังหวะปกคลิปครับ Bernardo Silva พลิกหนีมาเข้าซ้ายโอ้โห สามเหลี่ยมครับลูกนี้ ดูว่าจังหวะพลิกหนีครับผมหมุน พลิกตัวเข้าเท้าซ้ายนะผมแล้วพื้นที่มีพื้นที่ว่างนะครับยิงเท้าซ้ายลูกนี้โอ้โหคมจริงฮะ จังหวะต่อมาเมสซี่ปั่นฟรีคิกนิ่มๆครับผม นี่ครับดูอีกครั้งครับข้ามกำแพงมานิดเดียวฮะจังหวะต่อมายังไงครับทางขวา double touch มาลบหนึ่งแล้วเลี้ยงหนีสองแตะเข้าซ้ายแล้วซัดสามเหลี่ยมครับโอ้มาคัดแรดฟอร์ล่างทองฮะโอ้โหสวยจัดครับลูกนี้ จังหวะต่อมาแตะหนีเข้าในแล้วอีวานโทนี่ดึงกระชากหนียิงเข้าสามเหลี่ยมนี่นาทีแปดสิบสองครับผม จังหวะต่อมาซาก้าแตะลอดดากมาเลยครับแล้วพิ้วมากปั่นด้วยเท้าซ้ายไม่เหลือครับโอ้โห จังหวะต่อมาซีดาน turn คาวรัสเชเลียโอ้โหคมกิบครับ ไหลออกขวาไปที่เมสซี่เมสซี่ยิงด้วยเท้าซ้ายชันแลบเปลี่ยนทางเข้าเสาแรกครับประตู กลับมารับไม่ทันแล้วครับลูกนี้ ข้ามฟากมาจากฮาคานฮอคาโนกูครับ แล้วซัดเมสซี่ลูกนี้ไปฉลับโอ้โห ต้องยอมครับประตูจังหวะแบบนี้อีซักเท้าขวาเช็ดเสาหายเลยลูกนี้โอ้โห ปล่อยให้มีพื้นที่ได้เล็งไม่ได้ครับคมจริงครับลูกนี้จังหวะต่อมาเมสซี่อีกแล้วเมสซี่มาเอง double touch เข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โหเช็ดเสาครับประตู ได้แต่มองฮะจังหวะต่อมาแม็กอลิสเตอร์ ซัดกลางสนามเลยแล้วโอ้โห ประตูลูกนี้ครับแหม พลาดเลยครับโอ้โหคมจริงลูกนี้ เลี้ยงหนีมาดึงเข้าขวาสตีเฟนเบิร์กวาย เสียบเสาครับลูกนี้ดูจากมุมนี้ครับโอ้โห ชนเสาเข้าครับผมจังหวะต่อมาแตะแล้วโลดี้ นาทีสี่สิบสองครับผมซาก้า double touch หนีมาหนึ่งแล้ว double touch หนีอีกสองยิงด้วยเท้าหืมยิงเท้าซ้ายลูกนี้คมจัดฮะ จังหวะต่อมาบูโน่ปั๊มบอลได้แล้วยิงเท้าขวาบอลเช็ดเสาเข้า จังหวะต่อมาไหลเข้าในแล้วซัดตรงตัวสามก็ยังเซฟครับโอ้โหสองทีแบบเวอร์ๆฮะจังหวะต่อมาบอมยาวขึ้นหน้าไปบอลตกพื้นหนึ่งทีสุประชัยโฉบมาโมงไม่เหลือครับจังหวะนี้สวยงามครับลูกนี้จังหวะต่อมาเบิ้ลคืนจากซาร่าให้โอเดกาดเท้าซ้ายนี่ฮะเสียบเสาเลย กักโปอีกแล้วเทิร์นหมุนแล้วยิงเท้าขวาแบบหักข้อเช็ดเสาครับผม มีหมุนตัวครับหาจังหวะครับผมแล้วดูครับ หมุนครับหาช่องครับแล้วมีพื้นที่มีเวลาครับแล้วยิงแบบหักข้อฮะ บอลเช็ดเสาเข้าไปเลยครับผม จังหวะต่อมาเปิดมาแล้วคาบาคาหวดตุ้มเช็ดเสาเข้าประตูไปเลยครับผม จังหวะนี้ครับเปิดจากโรดิโก้เดปอลครับผมแต่จังหวะเตะมุม แล้ววิ่งมากระโดดยิงทีจังหวะเดียวแบบไม่จับครับผมเช็ดเสาเลย จังหวะต่อมาวิทมาบาริออสนี่ครับผมกลางรับจากโคลัมเบีย ไหลจากฟรีคิกครับผมลูกตั้งเตะของพาสฟาโกสไหลมา แต่แต่งเข้าขวาแล้วยิงเลยครับลูกนี้ แล้วประตูปัดไม่ออกเองครับผมยิงดีจัดเปาโลดิบาร่าเท้าซ้ายเช็ดคานไม่เหลือครับ ดูจากมุมหลังประตูครับคมกริบฮะ จังหวะต่อมาจากทางกาบซ้ายครับอลันแซงแม็กซิแมงเปิดเข้ามาแล้วมุตซ่าเดียบี้ใจอากาศโอ้โห บอลเข้าไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โหท่าสวยจัดครับผมมุตซ่าเดียบี้เปิดเข้าไปข้างในแล้วโคกเคี้ยวมาบอลตกพื้นแล้วหวดด้วยเท้าซ้ายของชูอาเมนี่ครับผมโอ้โห กลางรับทีมชาติฝรั่งเศสแบบยิงแบบเวอร์ๆฮะจังหวะต่อมาอุสมานเดมเบเล่ทางกาบขวามีพื้นที่มีเวลาให้ได้เล็งแล้วตอกส้นเลยลูกนี้โอ้โห คิงลี่โคมองครับนี่มีเวลาให้ได้เล็งเปิดแล้วแล้วเปิดแม่นนะผมแล้วโกมองโอ้โห ใช้ข้างเท้าสัมผัสบอลเข้าไปเลยครับผมเอ็นคุณครูปั่นฟรีคิกเช็ดคานนะลูกนี้ ดูจากมุมหลังประตูอีกครั้งนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุณครูปั่นข้ามกำแพงมาแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยจังหวะต่อมาเลวานดอฟสกี้หนีมาแล้วยิงเท้าซ้ายนี่ผมเช็ดคานเต็มคอบอลพุ่งแรงครับผมตรงนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับกองหน้าบาร์ซ่า จังหวะต่อมาแทงไปแล้ว อาเดียงลาบิโอลาบิโอยังไงครับตักเข้ามาแล้วเดียบี้ฟาดอีกแล้วครับผมโอ้โหฟาดสวยจัดครับลูกนี้ จังหวะสุดท้ายครับไหลจากเอ็มบัปเป้ออกซ้ายมาที่ซอนฮึงมินฉอบเข้าขวาแล้วยิงด้วยเท้าขวาลูกนี้บอลพุ่งเสียบเสาตุงตะข่ายไปครับลูกนี้ ดูอีกครั้งนะครับผมนาทีที่สิบเจ็ดครับลูกนี้ดูว่าฉอบเข้าขวาผมหลอกกองหลังมา แล้วยิงด้วยเท้าขวาลูกนี้บอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูไปครับก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ